ท่องนรกอเวจีใหม่ตอนที่ 32 พระศรีอาริยเมตไตรยคอยตามเหตุปัจจัยฉุดช่วยซังโจ้ พระพุทธจี้กงลงประทับทิพยานความว่า อิทธิพลอำนาจเหมือนหมาป่าต้องระวัง เตือนสติคอยยับยั้งให้เบาบางในตัณหา พญายมยุติธรรมตัดสินความไม่ไหวหน้า หมดอำนาจวาสนาไม่ทำดีตกอบาย โลกแห่งเอกภาพเจตจำนงร่วมของสาธารณชนจะต้องไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวและจะต้องไม่ทำอย่างลวกๆเช่นนี้จึงจะสามารถเข้าถึงเจตนาของฟ้าเป็นผู้นำที่เข้าใจถึงเจตนาลมของประชาชน สามารถได้รับความเคารพจากประชาชนทั่วล่าที่เรียกว่าประชาชนสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง ประเทศชาติมาเป็นอันดับสอง ราชามาทีหลัง จึงจะต้องรู้ว่า โลกแห่งเอกภาพก็คือประชาชน ทำตามความมุ่งหวังของประชาชน ทำตามความต้องการของประชาชน และไม่ทำตามผลประโยชน์ของคนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลอำนาจเพราะว่าหากวันใดวันหนึ่งผู้ที่มีตำแหน่งสำคัญเกิดจิตที่เห็นแก่ตัวขึ้นมาก็จะเริ่มรีดนาทาเลนทำเรื่องก่อกวนรังแกประชาชนอย่างต่อเนื่องสุดท้ายประชาชนก็จะถุยน้ำลายใส่ ผู้นำที่ไร้คุณธรรมแน่นอนว่าจะต้องเป็นพวกที่โหดเหี้ยมทารุณและชื่นชอบเรื่องกามตัณหา เพราะว่าชื่นชอบเรื่องกามตัณหาจึงไม่มีใจที่จะไปปฏิบัติงานราชการ ลืมความทุกข์ยากของประชาชนทำให้ประชาชนลำบากยากแค้นสุดท้ายก็สูญสิ้นความนิยมจากประชาชน สูญเสียเจตจำนงร่วมของสาธารณชน กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว ถูกคนรุ่นหลังที่มีคุณธรรมและความสามารถเข้ามาแทนที่ คนที่มีคุณธรรมย่อมมีกิเลสตัณหาน้อยมีจิตใจสะอาดมีความซื่อสัตย์อ่อนโยนมีเมตตา ตลอดเวลาคุณคิดถึงแต่ประชาชน ยอมเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากก่อนที่ประชาชนจะได้รับความทุกข์ยากยินดีที่จะมีความสุขหลังจากที่ประชาชนได้รับความสุขแล้วเอาละศิษย์เราวิญญาณเจ้าจงออกจากร่าง
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
ไม่ต้องมากพิธีรีบขึ้นบัลลังก์บัวเถอะ
นั่งบัลลังก์บัวลงสู่นรกอเวจี เห็นท่านเซียนกวนมารอรับแล้ว
ศิษย์เรารีบคารวะท่านเซียนกวน
ผู้น้อยคารวะท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสอง
ท่านเมธีไม่ต้องมากพิธีคารวะท่านพุทธจี้กง
ท่านเซียนกวนไม่ต้องมากพิธี
เชิญทุกท่านเข้าไปชมด้านใน
เมื่อเข้ามาภายในคุก ก็มีกลิ่นเหม็นโชยมาเตะที่จมูก ทอดตามองตรงไป เห็นวิญญาณบาปกลุ่มหนึ่งกำลังถูกฟ้าผ่า เพียงแสงทองกระพริบ ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยง ดังก้องแสบแก้วหู ทั่วทุกหนแห่งวิญญาณต่างถูกฟ้าผ่า ตรงที่โดนฟ้าผ่ากลายเป็นตุ่มหนอง เมื่อหนองแตกน้ำ หนองสีเขียวก็ไหลออกมา ทั้งเหนียวและข้น กลิ่นเหม็นมากเป็นพิเศษ นี่เป็นการสั่งสอนคนชั่ว วิญญาณบาปทั้งหลายต่างก็มีอวัยวะที่ไม่ครบถ้วน บ้างก็มีผิวหนังหลุดร่วง บ้างก็ขาดแขนขา บ้างก็ไม่มีปาก จมูก หูตา มือ เท้า ถ้าจะบอกว่าพวกเขาไม่มีปาก จมูก หูตา มือเท้า มิสู้บอกว่าเดิมทีก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าปาก จมูก หูตา มือเท้า อยู่ตรงไหน เพราะว่าแต่ละคนล้วนเหมือนตัวประหลาด ยากที่จะแยกแยะได้ว่าส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ตรงไหน มีอีกด้านหนึ่ง เป็นลวดเหล็กทั้งหมด วิญญาณบาปกลืนลวดเหล็กลงไปทีละเส้นทีละเส้น แล้วดึงออกมาทีละเส้นทีละเส้น เส้นลวดนำเลือดติดออกมาด้วย แต่ละครั้งที่วิญญาณบาปดึงเส้นลวดออกมา ก็จะอาเจียนออกมาเป็นเลือดทุกครั้ง แต่ยิ่งอาเจียนกลับดูเหมือนวิญญาณบาปยิ่งพออกพอใจ ยิ่งกลืนเส้นลวดลงไป กลับดูเหมือนยิ่งสนุก เห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะเกิดความหวาดผวา น่าเวทนา โหดเหี้ยมทารุณได้มาตรฐานจริงๆ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เต็มไปด้วยขวานบิน ร่างของวิญญาณบาปถูกขวานบินโจมตีเข้าอย่างจัง บ้างก็โดนเข้าที่หัว บ้างก็โดนเข้าที่กลางหลัง เข้าไปในกระดูกสันหลัง บ้างก็โดนเข้าที่ท้อง ทุกๆที่ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวน ดังจนหูแทบแตก กลางเวหา ยังมีนกต้าเผิง บินลงมาจิกกัดหูตา และส่วนต่างๆของร่างกายวิญญาณบาปอย่างสนุกสนาน ใช้คำว่ากินเนื้อแทะกระดูก เปรียบเทียบเช่นนี้ก็ไม่เกินไปนัก ท่านเสียนกวนครับ เหตุใดที่นี่จึงเต็มไปด้วยการลงทัณฑ์ที่โหดเหี้ยมทารุณ วิญญาณบาปเหล่านี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ทำบาปกรรมอะไรไว้
วิญญาณบาปที่อยู่ในนี้ เป็นขุนนางที่ไม่มีความเที่ยงธรรม บ้างก็เป็นกษัตริย์ที่ไม่มีความเมตตากรุณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ชื่นชอบเรื่องกามตัณหา
แล้วทำไมวิญญาณบาปจึงถูกฟ้าผ่าร่าง
เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่รู้จักบังคับตัวเอง ลืมภาระหน้าที่อันพึงปฏิบัติ ทำเรื่องที่ไม่ถูกทำนองครองธรรม ดังนั้นจึงถูกฟ้าผ่า
เหตุใดจึงถูกลงโทษให้กลืนลวดเหล็ก
ก็เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่ขูดรีดเลือดเนื้อของประชาชน ยักยอกเงินเข้ากระเป๋าส่วนตัวของตัวเองจนอิ่มหนำ ดังนั้นจึงใช้ลวดเหล็กมาล้างลำคอ ล้างกระเพาะและลำไส้ อาเจียนเป็นเลือดเหมือนกับที่บีบเค้นเอาทรัพย์สินของประชาชน ถ้าไม่อาเจียนก็ไม่มีความสุข
ทำไมถึงมีขวานบินเต็มไปทั่ว
ขวานบินก็คือผลกรรมตอบสนองที่ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ ใช้อำนาจป่าเถื่อนบังคับขูดรีดคนที่ไม่มีทางสู้ นกตาเผิงจิกกินเนื้อของพวกเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่อ่อนแอกว่าย่อมตกเป็นอาหารของผู้ที่แข็งแรงกว่า
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง งั้นจะมีวิธีการใดที่ไม่ต้องรับการลงโทษเหล่านี้
ขอเพียงตอนที่มีชีวิตอยู่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ทำเรื่องที่ถูกต้องทำนองคองธรรม ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียม ไม่มีจิตที่แบ่งแยก เบื้องบนปฏิบัติต่อเบื้องล่างด้วยความรักความเมตตา เบื้องล่างปฏิบัติต่อเบื้องบนด้วยความเคารพนอบน้อม เช่นนี้ก็เพียงพอแล้ว เอาละขุนพลทั้งสองนำตัวซังโจ้มา เรียนท่านเซียนกวนนำตัวซังโจ้มาแล้วครับ ซังโจ้ คืนนี้โชคดีที่ได้พบสำนักศักดิ์สิทธิ์มาท่องเที่ยวประพันธ์หนังสือ ตอนนี้ได้มีส่วนร่วมในการประพันธ์หนังสือ จงเล่าออกมาให้ละเอียด หากมีตกหล่นจะไม่ยกโทษให้ง่ายๆ
ไม่ทราบว่าท่านทำกรรมใดไว้ จึงถูกลงโทษอย่างโหดเหี้ยมทารุณเช่นนี้
เราคือผู้กุมอำนาจทางการเมืองแห่งราชวงศ์ซัง คนเรียกเราว่าโจหวัง เพราะอำนาจอยู่ในตัวเพียงผู้เดียว ดังนั้นจึงบ่มเพาะทัศนคติที่ว่า ความคิดของตัวเองถูกต้องเสมอ ขอเพียงปรารถนาสิ่งใด ก็จะต้องพยายามให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราลุ่มหลงในกามตัณหา ไม่สนใจเรื่องงานราชกิจ คำว่ากามเพียงคำเดียว ทำให้เราตัดขาดจากกิจแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย ค่อยๆออกห่างจากผู้มีคุณธรรม เข้าใกล้ความชั่วร้าย สังหารผู้บริสุทธิ์ ทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองอย่างใหญ่หลวง ประชาชนเกิดความลำบากยากแค้น บาปกรรมเช่นนี้ หลังจากที่จบชีวิตลง ก็รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ความทุกข์ในตอนนี้ยิ่งทุกข์ทรมานกว่าก่อนเสียอีก
สาเหตุมาจากคำว่ากามที่เกิดขึ้นจากใจตน เรียกว่ากามไม่ลุ่มหลงคน มีแต่คนเองนั่นแหละที่ไปลุ่มหลงกาม
พึงรู้ว่าผู้บริหารประเทศที่ลุ่มหลงในกามไม่เพียงปัญญาญาณติดขัดเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นยิ่งทำให้การเมืองของประเทศชาติตกต่ำเสื่อมถอย ประชาชนไม่สามารถอยู่เย็นเป็นสุข กระทั่งเกิดสงครามสู้รบรอบด้าน เช่นฆ่าสังหารกันไม่หยุดหย่อน ดังนั้นคนที่เป็นผู้นำยิ่งต้องสมควรปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง สั่งสอนกล่อมเกลาประชาชน ให้จิตใจสะอาดเบาบางในกิเลสตัณหาจึงจะถูกต้อง
ท่านยังมีเรื่องอะไรอีกหรือไม่
ขอน้ำให้เราสักแก้วเถอะ นี่คือน้ำอมฤตเอาไปดื่มซะ โอ้ยดื่มน้ำอมฤตแล้ว ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นทันที ความหิวกระหายหมดสิ้นลง
ตอนนี้มีชีวิตชีวาขึ้นแล้ว
หายใจลึกๆครั้งหนึ่ง รู้สึกดีขึ้นมากเลย ขอบคุณทุกๆท่าน ได้โปรดช่วยเราออกไปจากที่อันมืดมนไร้แสงตะวันนี้เถิน ถ้าหากออกไปจากที่นี้ได้ จะให้เราทำอะไรก็ได้ เรายินดี
ผู้ที่จะสามารถช่วยท่านได้ มีแต่ผู้ที่มีคุณธรรมอันยิ่งใหญ่เท่านั้น ตัวเราเองไม่มีความสามารถขนาดนั้น
ท่านสามารถมาถึงที่นี่ได้ ทั้งยังมีเซียนกวนคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ คิดว่าจะต้องมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา รีบช่วยเราออกไปทีเถอะ เกิดตายทุกภพทุกชาติ เราจะขอเป็นผู้พิทักษ์ของท่าน
เราแค่เพียงสามารถให้ท่านลองดู แต่เราไม่กล้ารับประกันหรอกนะ
ขอเพียงมีวิธีออกจากที่นี้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป
ถ้าอย่างนั้น โปรดทำจิตใจให้สงบ นั่งขัดสมาธิ หลับตาลง แต่ไม่ต้องปิดสนิท รวบรวมสมาธิ รักษาทวารวิเศษ ตามองที่ปลายจมูก จมูกมองไปที่จิต พนมมือนอบน้อม คุกเข่า กราบเป็นจังคประดิษฐ์ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก สวดพุทธนาม นะโม หมีเลอฝอ จิตไม่ห่างจากพุทธะ พุทธะไม่ห่างจากจิต ระลึกสวดท่องไม่ขาดช่วง ไม่คิดฟุ้งซ่าน พิจารณากายตนคือพุทธะ กายเรากับกายพุทธะไม่ต่างกัน สวดท่องออกมาจากจิต
สาธุสาธุ สวดพุทธนามนะโมมีเหลือฝอ โอ้ หลังจากที่สวดอยู่นาน ตรงระหว่างคิ้วก็บังเกิดแสงสีแดงขึ้นมานิดหน่อย ทันใดนั้น กลางเวหาก็เปล่งแสงเจิดจ้า แผ่นดินสะเทือนเลือนลั่น ทุกที่เปล่งแสงโฉดช่วงชัชวาล ปรากฏลำแสงที่เป็นหมื่นสาย ลักษณะไม่เป็นระเบียบ ตอนนี้ในคุกกลายเป็นทะเลแสง ทัศนียภาพแบบนี้ หากไม่เห็นด้วยตาของตัวเอง ก็ยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ สามารถพูดได้เพียงคำว่า มหัศจรรย์คำเดียวเท่านั้น ชั่วพริบตาท่ามกลางแสงก่อปรากฏนิรมานกายของพระศรีอริยเมตไตรนับพันนับหมื่น แต่ละนิรมานกายมีลักษณะที่แตกต่างกัน ทุกนิรมานกายต่างแสดงธรรม ต่างแสดงนิมิตอันเป็นมงคล วิญญาณบาปทั้งหลายถูกทำให้สงบลงด้วยมหัศจรรย์นี้ ต่างคุกเข่าลงกราบด้วยความนอบน้อมเบญจังครประดิษฐ์ สวดพุทธนามนโมมิเหลอฝอ ชั่วพริบตาเดียวร่างของวิญญาณบาปก็หวนกลับคืนสู่สภาพเดิม โจหวังก็ตามพระศรีอริยเมตไตรขึ้นบันไดสวรรค์ไปได้รับการฉุดช่วย ตอนนี้วิญญาณบาปทั้งหลายที่อยู่ภายในคุกต่างก็ได้รับรังสีสาดส่อง และได้รับการพยากรณ์อีกทั้งกำชับเตือนจากพระศรีอริยเมตไตรหลังจากที่สลายกรรมแล้ว ต่อไปในภายภาคหน้ายังจะได้ไปเกิดในแดนกามาพจรนำกรรมติดตัวไปบำเพ็ญ ทันใดนั้นคุกก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนตอนแรก คืนนี้ดึกมากแล้ว สมควรกลับได้แล้ว
ผู้น้อยขอบคุณท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสองที่ช่วยเหลือ
น้อมส่งท่านพุทธจี้กงและท่านเมธี
ถึงสำนักก้งเหิงถังแล้ว วิญญาณเจ้าจงกลับเข้าร่าง
ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์